ก่อนที่จะอนุโมทนานั้น เกล้ากระผมขอกราบเรียนรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าคณะภาคห้าเจ้าอาวาสวัดปากน้ำโปรดเมตตากล่าวสัมโมทนีกถาขอกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ขอโอกาสพระสงฆ์เถรานุเถระ มีพระเดชพระคุณพระเทพมุนี ท่าน รองเจ้าคณะภาค สี่ และพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลยิ่ง ของท่านทั้งหลาย เพราะ งานที่ได้จัดนั้น เป็นงานที่ถือว่ายิ่งใหญ่ และสำคัญทั้งสามงาน โดยเฉพาะว่า ในงานส่วนตรงนี้ ด้วยพระ เมตตาคุณ ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ท่านได้ ประทาน ผ้าไตร เนื่องในวาระที่เราท่านทั้งหลายนั้น จะได้บำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย ในวาระมรณภาพครบสี่ปีของหลวงพ่อพระสุพรหมยานเถระ ครูบาพรหมาพรหมจักโก เพราะฉะนั้นในการนี้ท่านทั้งหลาย เพราะในพระกรุณาคุณ ของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระนิธิถาธิราชเจ้านั่นแหละ ท่านอาจจะ กำหนดได้ถึงความพิเศษที่เกิดขึ้น หรือถึงกำหนดไม่ได้ก็ตาม แต่ท่านทั้งหลายก็คงที่จะได้เห็นว่า พระเถรานุเถระ ที่มาในงานนี้ ทุกรูปทุกท่านนั้น เป็นพระ ของพระราชา เป็นพระราชาคณะ เป็นพระครูสัญญาบัตร หมายความว่า มีสมณศักดิ์ ที่ได้รับพระราชทาน โดยฐานะนั้นๆเพราะงานนี้ เป็นงานหลวง เพราะงานนี้เป็นงานที่สมเด็จ หลายครั้ง เราแทบจะไม่มีโอกาส ได้เห็น พัดยศของ พระราชาคณะพระครูสัญญาบัตร ที่โยมเมื่อได้รับ พระเถระรูปใดได้รับ จะเป็นพระมหาเถระก็ตาม หรือพระที่โยมรู้จักก็ตาม โยมก็อยากที่จะให้ท่านได้รับเมื่อท่านได้รับก็ไป ร่วมกันแสดงความยินดีแห่แหน น้อมเชิญนำมาที่วัด แต่นั่นอย่างมากก็พัดเดียว แต่มาวันนี้ณที่วัดพระพุทธบาทตากผ้านี้ เพราะบารมีธรรมอันสูงส่งของพ่อพระสุพรหมยานเถระ และเพราะพระกรุณาคุณของสมเด็จพระเทพรัตน์ ท่านมีต่อเราท่านทั้งหลาย จึงทำให้ทุกท่านนั้น ได้เห็น ความสำคัญ ได้เห็นความยิ่งใหญ่ ในงานนี้ เพราะมี พัดยศ ทุกระดับชั้นแทบจะเรียกว่าทุกระดับชั้น มาวางไว้มาตั้งไว้เพื่อประกอบพิธีอันสำคัญก็คือการทำบุญอุทิศถวายแด่หลวงพ่อพระสุรมยานเถระ และโดยเฉพาะว่าในการทำบุญวันนี้ ท่านทั้งหลายโดยมากก็จะมีงานเดียว แต่ที่นี่วันนี้เวลานี้ ที่เป็นมงคลมีมงคลเกิดขึ้นมาโดยตลอด และวันนี้เป็นการรวมมงคลทั้งหลาย มงคลสำคัญประการแรกก็คือ มงคลอันเกิดจากหลวงพ่อพระสุรมยานเถระ วันนี้ทำบุญเนื่องในวาระมรณภาพครบสี่สิบปี ถ้ามรณภาพไปสี่สิบปี แต่ว่าความรู้สึกของท่านนั้นอยู่ในใจของคนทั้งหลายตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วในวาระนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระองค์มีพระกรุณาคุณ ถวายผ้าไตรพระราชทาน เหตุผลตรงนี้แหละ เป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านทั้งหลายนั้น มีโอกาส ได้เห็นพัดยศ ของพระเถรานุเถระทั้งหลาย เป็นจำนวนที่ท่านแทบจะไม่เคยเห็น พัดยศอย่างนี้จะมาใช้บ่อยครั้งใช้โดยประการทั้งปวงไม่ได้ ต้องมีเหตุอันสำคัญคือมีพระราชทาน ต่อ ต่อ ต่องานอันสำคัญ จึงจะมีที่เกิดขึ้นนั่นคืองานที่หนึ่ง งานที่สอง นั่นท่านทั้งหลาย งานที่สองนั้น เป็นงานสมโภชสมณศักดิ์สัญญาบัตรพระยศ พระราชนะชั้นสามัญ ปริญญาวิปัสสนาธุระ ของท่านเจ้าคุณพระวิชระภาวนา เมื่อกี้ ได้ถามท่านเจ้าคุณ ที่มานำสการะมาถวาย คำว่าพระวิระภาวนา ทำไมไม่มีคำว่าพิรัตต่อท้าย ท่านก็บอกว่าของกระผมนั้นเป็นพระวิระวชิระภาวนา แต่ของท่านเจ้าคุณที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น พระวชิระภาวนาพิรัต ต่างกันอยู่นิดหนึ่ง ของท่านเจ้าคุณเป็นพระวชิระภาวนา แล้วเมื่อกี้ โฆษกต่อท้ายก็ดู เป็นสร้อยดีเหมือนกัน พระวชิระภาวนา อีกรูปหนึ่งนั้นเป็นพระพวิระภาวนาภิรัต ทีแรกก็เข้าใจว่าทำไมอ่านชื่อของท่านไม่ครบ ที่จริงแล้วก็คือว่าสองรูปสององค์เป็นพระราชาคณะพร้อมกัน ในวาระอันสำคัญ อย่างนี้ ตรงนี้เวลานี้ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นบุญกุศลอันสำคัญ และ ถ้าท่านเจ้าคุณพระวชิระภาวนา เมื่อกี้ท่านทั้งหลายก็คงได้ยินว่า หมายรับสั่งที่ออกมา นั้น ยังเป็น ถึงพระครูสัญญาบัตรอยู่เลย เว้นระยะเพียงไม่เท่าไร จากพระครูสัญญานั้นเป็นพระราชาคณะ ฝ่ายวิปัสสนาละธุระ ชื่อพระวิระภาวนา นี่คืออะไรบุญบารมีอัน อันสำคัญและอันสูงส่ง ที่มาถึงกับตัวบุคคล ตัวบุคคลคือท่านพระครูเป็นผู้มีบุญอันบารมีอันได้สั่งสมอบรมแล้วโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จึงควรแก่การอนุโมทนา ประการที่สามคือ ฉลองอาคารพรหมจักร สองบอนกิตติขจรประชาสรรค์ เป็นอาคาร หลังนี้ ถูกต้องหรือไม่ใช่อาคารหลังนี้หรือเปล่า ใช่อาคารหลังนี้ ถ้าเป็นอาคารหลังนี้ ได้ทราบว่าหลวงพ่อเจ้าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นั้น ท่านมีส่วนร่วมในการก่อสร้างอาคารอันสำคัญนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมงคลอันเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนั้น สามประการด้วยกัน คือมงคลในการทำบุญอุทิศถวาย จริงงานเป็นนวมงคล แต่ใจของคนกับพระมหาเถระนั้นเป็นมงคล ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการที่เราท่านทั้งหลายนั้น มีครูบาอยู่ในใจตลอดเวลาสี่สิบปี สี่สิบปีนี้และก็จะมีต่อไป ที่ท่านน้อมนำมงคลและเป็นมงคลให้เราตลอดกาลและตลอดไป และในโอกาสอันสำคัญนี้ ท่าน เจ้าวาด วัดพุทธบาทตากผ้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ จากพระครูสัญญาบัตรซึ่งซึ่งปรากฏเมื่อกี้ที่ในหมายนั้น เพียงชั่วระยะเวลาไม่กี่วัน พระครูสัญญาบัตรรูปนั้นก็กลายเป็นพระราชาคณะ ชื่อพระวชิระภาวนา เป็นฝ่ายวิปัสสนา เป็นส่วนที่น่าชื่นชมและน่าอนุโมทนา เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ในเวลานี้ท่านทั้งหลาย จะกล่าวมากไปก็พระจะฉันเพล ก็คงจะเพียงเท่านี้แหละ ก็ดู พระเถรานุเถระโดยเฉพาะท่านเจ้าคณะจังหวัดดูท่านจะเน่งจะเงียบ สักหน่อยนั่นหมายความว่า จบได้แล้วมั้ง จะได้ไปฉันเพลกัน ท่านทั้งหลายก็อนุโมทนานะ ในการที่เราท่านทั้งหลายนั้น มาพบกันและมาพร้อมกัน ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่ง อาจจะ มีความรู้สึก อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในในขณะที่นึกถึงหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จ เมื่อกี้กล่าวถึงหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ก็ขอโอกาสไม่ได้แสดงออกเป็นการเสียใจอะไรถึงอันใดนะขอได้โปรดรับทราบ คือ ลักษณะมัน คล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ นั่นหมายความว่า วาระหนึ่ง ที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จนั้น ท่านดำรงตำแหน่ง ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และท่านไปมอบ สัญญาบัตรไปมอบพัด สัญญาบัตรพัดยศ โดยฐานะของผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชวาระนั้น ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พิษณุโลก และท่านก็กล่าวกับหลวงพ่อ วัดใหญ่ กล่าวกับหลวงพ่อวัดใหญ่ ว่า การมอบ ลักษณะนี้ วาระนี้ คงเป็นการมอบ เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว วันนี้ ก็ผมตั้งใจมา และตั้งใจทำหน้าที่ นี้อย่างเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้น จึงเป็นวาระที่ควรจดจำ หลวงพ่อวัดใหญ่ท่านก็บอกว่า หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ จะมาโดยฐานะใดก็ตาม วัดใหญ่ โดยเฉพาะหลวงพ่อวัดใหญ่นั้น พร้อมและยินดีเสมอ ที่จะถวายการต้อนรับโดยประการทั้งปวง นั่นเพราะอะไร ความรู้สึกของคนที่มา ประทับใจกับท่านที่อยู่ ก็ผมไม่อาจที่จะกล่าวอื่นใดไปได้ ก็ได้แต่ขอบคุณ พระเถรานุเถระ ของหนเหนือ ตั้งแต่สมัยก่อนเก่า มากับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ ในวาระต่างๆ ที่ท่านเป็นเจ้าคณะภาคเจ็ด ที่ท่านเป็น เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ หรือ ในวาระที่เป็นหลวงพ่อดำรงตำแหน่ง ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช และพระคุณอาจารย์พระวิสุทธิวงศาจารย์ รับตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่หนเหนือมา จนถึงกระผมรับภาระ ในส่วนของผู้รักษาการ แทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ทุกครั้งทุกวาระ น่าจะเป็นเวลา สามสิบสี่สิบ ปี ที่ ความรู้สึกผูกพัน กับพระเถรานุเถระหนเหนือ ผมไม่ใช่คนหนเหนือ ผมเป็นคนภาคกลาง สุพรรณบุรี แต่ประทับใจในน้ำใจไมตรี ของพระเถระของญาติโยมชาวหนเหนือ โดยเฉพาะที่กล่าวถึงพระเถระ ก็จะบอกว่า หลวงพ่อ มาเมื่อไหร่ก็ตาม หลวงพ่อพระมหาเถระ ก็จะไปรับทุกครั้งทุกคน แต่ผม มาที่ ลงจากเครื่องบิน มาที่หนเหนือนี้เมื่อไหร่ พระมหาเถระทั้งหลายตั้งแต่ท่านเจ้าคณะจังหวัดพร้อมทั้งท่านพระครูฐานานุกรมหลายรูปครับเอ่ยนามไม่ถึง ท่านก็จะไปรับผมที่เครื่องบินสนามบิน และถึงเวลากลับท่านก็ไปส่งถึงทางที่จะขึ้นเครื่องบิน นั่นเป็นน้ำใจไมตรี แล้วกระผมก็บอกว่า ผมเกรงใจท่านเพราะกระผมก็มาเพียงเดี๋ยวเดียว แล้วประเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็มาถวายการต้อนรับ ทั้งทั้งที่ภาระธุระก็มีทิ้งทั้งหมด แล้วมาถวายการต้อนรับ ตรงนี้กระผมรู้สึกเกรงใจ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจเพราะนั่นเกิดจากน้ำใสใจจริงของท่าน และครูบาอาจารย์ก็ทำกันอย่างนี้มาโดยตลอด และจะทำกันอย่างนี้ตลอดไป นั่นคือใจต่อใจของพระมหาเถระทั้งหลายของชาวคนเหนือ ที่มีต่อพระมหาเถระผู้ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองดูแล กระผมขอเรียนว่าความเปลี่ยนแปลงอันใดที่พึงมีที่เกิดขึ้นนั้น นั่นก็เป็นส่วนแห่งความเปลี่ยนแปลงและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นั่นอันใดเป็นภาระธุระ อันนั้นก็เป็นภาระธุระที่จำต้องทำ เหมือนที่หลวงพ่อจุสมเด็จท่านสั่งท่านสอนผมไว้ สั่งสอนหลวงพี่เจ้าคุณเทพมุนีซึ่งเป็นเลขาไว้ สั่งสอนว่าอย่างไรสั่งสอนว่า เมื่ออยู่ในหน้าที่ใด เขาให้ทำหน้าที่ใด ก็ทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์แบบให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเมื่อทำไปแล้วจะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่า เรานั้นเมื่ออยู่ในหน้าที่เราบกพร่องต่อหน้าที่ ขอให้คำนึงถึงว่าอยู่ในที่นี้ใดทำให้ดีที่สุดในหน้าที่นั้น เมื่อเราพ้นจากหน้าที่ตรงนั้นไปแล้ว ก็อาจจะเกิดความภาคภูมิใจว่าสิ่งนี้เราได้เคยทำและเคย ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นกระผมรำลึกถึงความคิดความคำนึงและคำพูดของหลวงพ่อเจ้าผู้สมเด็จที่บอกกับหลวงพ่อวัดใหญ่ว่า ผม วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นวาระท้ายสุดของการดำรงตำแหน่งแล้ว ต่อไปนั้น คงไม่ได้ทำหน้าที่นี้อีกหลวงพ่อวัดใหญ่ก็บอกว่า หลวงพ่ออยู่สมเด็จจะมาเวลาไหนเมื่อไหร่ก็ตาม ก็มาได้ทุกกาลเวลาเพราะอยู่ในใจของพวกผมตลอดเวลา และผมก็ต้องขอขอบคุณ ในน้ำใจไมตรีและความตั้งใจของพระมหาเถระพร้อมทั้ง โยมที่เป็นนายท่าพร้อมทั้งญาติโยมชาว เหนือ ที่มีน้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องกล่าวอย่างนี้ไม่ใช่หมายความว่าจะสั่งลาไปไหนอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเมื่อเขาให้ ทำหน้าที่ใดๆก็ทำหน้าที่นั้นให้ถึงที่สุด และเมื่อทำหน้าที่ตรงนั้นแล้ว ก็จะได้เกิดภาคภูมิใจดังที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านได้สั่งไว้และภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นไปตามปกตินั่นแหละเอาละครับ พูดมากไปก็จะได้ฉันเพลกัน แต่ก็ท้าทิ้งท้ายนี้ละขอบพระคุณในความเมตตาในความตั้งใจของท่านทั้งหลายทุกรูปที่มีต่อ มีต่อวัดปากน้ำตั้งแต่หลวงพ่อเป็นต้นมาจนถึงกระผม ถึง ถึงหลวงพี่เจ้าคุณเทพมุนีแล้วคงจะมีความรู้สึกที่ดีงามนั้น ต่อกันไป แม้จะอยู่ในตำแหน่งก็ตามไม่อยู่ในตำแหน่งก็ตาม แต่ใจของเราทั้งหลายนั้นกลมกลืนแนบแน่นติดกันเนืนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันผมขอขอบคุณในไมตรีจิตและ และความตั้งใจดีของเราทั้งหลายทั้งท่านทั้งผมขอขอบพระคุณจริงครับ